สวัสดีครับ คุณผู้ชม คุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม ธรรมะหนึ่งนาทีคลิปนี้นะครับ เสนอตอนเหตุปัจจัยที่ทำให้ศาสนาเสื่อมครับ ว่าด้วยเหตุปัจจัยทำให้ศาสนาเสื่อม สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเวฬุวัน ใกล้เมืองกิมิลา ครั้งนั้นท่านพระกิมพิละได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอแลเป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้พระสัทธรรมไม่ดำรงอยู่นาน ในเมื่อพระตถาคตปรินิพพานแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนกิมพิละ เมื่อตถาคตปรินิพพานแล้ว พวกภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกาในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง เป็นผู้ไม่มีความเคารพ ไม่มีความยำเกรงในศาสดา สอง เป็นผู้ไม่มีความเคารพ ไม่มีความยำเกรงในธรรม สาม เป็นผู้ไม่มีความเคารพ ไม่มีความยำเกรงในสงฆ์ สี่ เป็นผู้ไม่มีความเคารพ ไม่มีความยำเกรงในสิกขา ห้า เป็นผู้ไม่มีความเคารพ ไม่มีความยำเกรงกันและกัน ดูก่อนกิมพิละนี้แล เป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้พระสัทธรรมไม่ดำรงอยู่นาน ในเมื่อตถาคตปรินิพพานแล้ว พึ่งตนพึ่งธรรมนำชีวิตออกจากทุกข์ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับ